ของคุณนันไลน์เข้ามาคนแรก ECC คือปัญญาจารย์ บทที่11ข้อ7
1ข้อ 7ปัญญาจารย์บทที่11ข้อ7แสงสว่างเป็นที่ชื่นใจและการที่ในตาเห็นดวงตะวันก็เป็นที่ชื่นบาน
ซึ้งจังอ่ะ ตั้ง
ไลน์เข้ามาไม่ได้ถาม
เขาบอกเขาซึ้งใจ
นะ
Good morning
แต่ว่าข้อนี้ดี
ใช่ค่ะเป็นประทับใจอ่ะ
นะข้อนี้ดี นะ ที่พี่ว่าดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณนันเขาได้ให้ถามเขาไม่เข้ามาไง
เกี่ยวกับตา
เกี่ยวกับเรื่องกตาการเห็นและการได้ยิน
ใช่ เอ๊ะข้อนี้เราไม่เห็นนี่นาแต่ตอนนั้นก็พอมาเห็น
นะ พอเขามาเจอข้อนี้เขาก็มานึกถึงว่า มันสามารถรวมพระคัมภีร์ไว้ในหมวดเดียวกันได้คือเรื่องการเห็นและการได้ยินเพราะเนื้อหาข้อนี้จึง เขาจึงส่งมา โดยไม่ได้ถามนะแต่รู้สึกว่าดี ก็เดี๋ยวพี่อ่านซ้ำให้ฟัง แสงสว่างเป็นที่ชื่นใจ และการที่ในตาเห็นดวงตะวัน ก็เป็นที่ชื่นบาน
เห็นไหมลูกข้อนี้
อ่ะ
ข้อ7
ข้อเดียวสั้นๆเราลองมาแปลให้เข้าความหมายทางจิตวิญญาณ นะ ส่วนใหญ่คนแปลพระคัมภีร์ในบทปัญญาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่จะแปลตามตัวหนังสือ นะและตามความคิดแต่เราเอาความหมายทางจิตวิญญาณมาพูดกันซิว่าข้อเดียวสั้นๆเนี่ยแสงสว่างเป็นที่ชื่นใจ และการที่ในตาเห็นดวงตะวันก็เป็นที่ชื่นบาน เอาแค่นี้พอแล้วเราดูซิว่าแปลว่าอะไร อ่ะมีอยู่นิดเดียว ไหนๆก็ไหนๆละ เราเริ่มแต่ข้อหนึ่งเลยไหม
เอาค่ะ
นะ
อุ้ยดีมากเลย
แล้วเดี๋ยวมันเอาถึงข้อ8พอสั้นๆเราจะรู้ว่าบทนี้นะเราจะได้รู้ว่าไอ้แสงสว่างเนี่ยกระดวงตะวันเนี่ยมันคืออะไรมันทำให้ชื่นใจกับชื่นบานเนี่ยมันคืออะไรแปลว่าอะไรนะโอเคนะ ก่อนอื่นเราเริ่มดูหัวข้อก่อน ความประพฤติของคนมีปัญญาเห็นไหม พี่บอกว่าเวลาเราจะแปลพระคัมภีร์เนี่ยนะเราอย่าลืมอ่านเริ่มต้นและอ่านต่อท้ายไปจากคำที่เราสงสัย นะแล้วถ้ายังไม่ได้คำตอบนะมาดูหัวข้อว่าหัวข้อกำลังพูดถึงเรื่องอะไร หัวข้อกำลังพูดถึงเรื่องความประพฤติ ใช่ไหม ความประพฤติก็คือการดำเนินชีวิต หรือการกระทำนะ อันเดียวกัน นะ ของคนมีปัญญา
มีปัญญาก็เหมือนมีพระเยซู
พระเยซูนี่แหละสว่าง
อีพูดถูกแล้วว่าความประพฤติของคนที่มีพระเยซู เห็นไหม
อาเมน
ใครจะติ๊กไว้ก็ได้ไปโยงไว้กับไอ้อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ เห็นยังความหมายเดียวกัน โอเคไหม ชีวิตเก่ากับชีวิตใหม่ โอเคแล้วนี่คือชีวิตใหม่ในพระคริสต์นั่นเอง อ่ะอ้อมเชิญอ่านข้อหนึ่ง
ปัญญาจารย์บทที่ 11 ข้อ 1 ความประพฤติของคนมีปัญญาหัวข้อ จงโยนขนมปังของเจ้าลงบนน้ำ อีกหลายวันเจ้าจะพบมันได้
หยุด โดยเฉพาะข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเราเคยคุยมานานแล้ว
ใช่
รู้สึกเมื่อปีกาย
คุย
นะ
นะ
ตั้งแต่อยู่บ้านพี่
รู้สึกจะเป็นคำถามของ
ของคุณนัน
คุณ
ตั้งสมัยอยู่บ้านพี่กิตอะของหนูแต่ว่ารอบนี้เป็นของใครเอออย่างไรบอกว่ายังไม่
นะ แล้วก็ ว่าแปลว่าอะไรนะแต่คุณกบยังไม่ได้ฟัง
ยังไม่ ใช่แต่หนูได้ลง
ดีไม่ดีอาคมก็ยังไม่เคยได้ฟัง
หนูว่าถามคนเดียวตั้งแต่อยู่บ้านพี่
นะ นะแล้วพี่ก็ตอบไปแล้ว
หนูจำได้เลยหนูคิดว่าขนมปังมันบวม
นะ แล้ววันนั้นที่คุณนันถามก็มีใครตอบได้ว่าแปลว่าอะไร
มีหนูรู้คนเดียวแต่เนี้ย
อืม
อ่ะทีนี้ใครรู้แล้วก็เฉยๆคนที่ไม่เคยฟังลองช่วยถามทีพี่จะถามว่า
รู้
จงโยนขนมปังของเจ้าลงบนน้ำ
ฟังนะ
อีกหลายวันเจ้าจะพบมันได้
เขาบอก เขาไม่น่าปลาว่าพูดพระคำข้อนี้
ข้อเดียวเนี่ยแปลว่าอะไร พระเจ้าบอกคุณโยนขนมปังลงไปในน้ำหรือบนน้ำ แล้วพอพระองค์ว่าอีกหลายวัน เจ้าจะได้มัน
ซึ้ง
มันเป็นไปได้ไหม
เออ
อืม
พระคำพระเจ้าอย่างเงี้ยเชื่อถือได้ไหม
ใช่
ใช่ไหมมันขัดกับความจริงใช่ไหม
โยนลงไปไม่ตุ่มเป๊ะ
ถ้าเรามีขนมปังก้อนหนึ่งอ่ะเห็นไหม
เราจะได้คืนได้ยังไง
คุณเคยเลี้ยงปลาไหม
อืม
เอาขนมปังโยนลงไปในน้ำอ่ะปลาตุ๊บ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 กินหมดเลย
เคย
มันเป็นการหวานไหม
โอ้ยเป็นเงา
อะไรก็ได้แล้วแต่เลยมา
ลักษณะมันเป็นการหวาน
คือการผมมองว่าอย่างนี้นะเออคล้ายๆการหว่านแต่ทีนี้การโยนขนมปังลงในน้ำมันหมายถึงว่า เราทำสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ได้อะไรตอบแทนแน่ๆ
อ่า
แต่ว่าคือการหว่านคือการให้โดยที่ไม่มือขวาไม่ทวงใช่
ไม่หวังผลน่ะ
อ่า
แต่ว่าผลที่ได้มา
ทีนี้มันจะกลับมาหมายความว่าไงมัน
ผลที่ได้มา
อ่า
จะหมายความว่า
คือไม่ใช่ขนมปังแต่จะได้อย่างอื่นมาแทน
โอเค
อะไรอย่างนี้ปะ
แต่ อีกหลายวันเจ้าจะพบมันได้พบมันก็คือพบขนมปัง
อ่า
มันลอยอืดขึ้นมาเหรอ
เอออันนี้
ฮะ
ผมคิดไม่ออก
มันอืดลอยขึ้นมาหรือไง
เห็นไหมอีบอกว่ามันจะลอยอืดขึ้นมาเหรอ
ไม่ใช่ของพี่อีไม่ใช่แต่ของอาคมอันแรกใช่
มันไม่ หลอกมันลอยอืด
ให้แล้วจะได้รับ
โอเค
อ่า
น่าจะเขาบอก
ฟังนะ
แรกใช่
เออแต่เรื่องผมไม่รู้
อย่าพบขนมปังเราก็เลยบอกมันลอยอืด
เอาฟังนะฟังนะ เราดูถึงภาพความจริงว่าเราโยนขนมปังลงไปในน้ำเนี่ยนะ พี่ยกตัวอย่างว่าเวลาไปเลี้ยงปลาเนี่ยโยนไปเนี่ยปลาก็กินหมด
อืม
แต่พระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าอีกหลายวันเจ้าจะได้มันมา มันเป็นไปไม่ได้ หรือถ้าหากโยนลงไปในน้ำธรรมดาธรรมดา ที่ไม่มีปลาเช่นโยนลงไปในแม่น้ำเนี่ย
ไม่มีปลา ก็ต้องละลาย
แล้วไม่เห็นปลากินอ่ะ
อ่า
นะแม่น้ำก็ไหลไปเรื่อยขนมปังอาจจะลอยไปหายไปแต่จริงๆแล้วขนมปังมันจะละลายน้ำหมดเลย
ก็ละลายหายหมด
ใช่แค่ลงไปมันก็ไป
คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้ขนมปังกลับมาอีกเลยแต่คำพูดพระเจ้าบอกว่าอีกหลายวันเจ้าจะพบมันได้ แปลว่าอะไร
พอพระเจ้าพูดแล้วมันก็ต้องเป็นจริง
จำไว้ที่คุณกบพูดกับอาคมพูดเนี่ยนะทั้งที่ไม่เคยได้ยินมาเลยนะถือว่าใช้ได้ เป็นเรื่องการหว่าน เห็นไหม แสดงว่าถ้าคุณมีของของหนึ่งเนี่ยแล้วคุณโยนลงไปในน้ำ โยนลงไปในน้ำอาการเช่นนั้นที่อยู่โยนลงไปคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโยนไปแล้วไม่มีทางได้แต่คุณเต็มใจโยนลงไป
ไม่หวังสิ่งตอบแทน
แสดงว่าคุณกระทำอะไรก็ตามนะความประพฤติของคนมีปัญญา อย่างเนี้ยคือความประพฤติของคนมีปัญญา การประพฤติของคนที่มีพระเยซูจะทำอะไรก็ตามโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ก็คือการทำอะไรก็ตามตรงกับพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่5คือคุณกระทำอะไรก็ตามโดยจากมือขวาและมือซ้ายคุณไม่ทวง
ซ้ายไม่ทวง
นี่คือลักษณะของ คนที่มีพระเยซูคริสต์หรือลักษณะของชีวิตของพระคริสต์ในดำเนินชีวิตแบบพระเยซูคริสต์เหมือนกับพระองค์ใช่ไหม นะพระองค์ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยสิ่งที่พระองค์หวังก็คือสิ่งที่เราควรจะได้ จากผลที่พระองค์ได้ทรงกระทำเท่านั้นเอง เห็นไหมเอาโอเคนะ ข้อ2จึงมาขยายความไงให้เราเข้าใจข้อ1ง่ายขึ้น จงปันส่วนหนึ่งให้แก่คน7คน
แปดคนก็ได้
นะหรือ8คนก็ได้
10 คนก็ได้
นะคุณมีของอยู่ชิ้นหนึ่งพระองค์บอกว่าให้คุณให้คนไปเลย7คนหรือ8คนเพราะเจ้าไม่ทราบว่าสิ่งสามานอย่างใดจะบังเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดิน
จะตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้
แปลว่าอะไรอย่าหวงของไว้
จะตายเมื่อไหร่ยัง
นะอย่าสะสมมัน นะอย่ารักมัน นะ พระองค์มีความหมายว่าการที่เรามีของอะไรต่างๆเนี่ยพระคัมภีร์พูดเสมอว่าไม่มีอะไรที่เราได้มาโดยไม่ได้มาจากพระเจ้า นะและพระองค์ประสงค์ไม่ต้องการให้เราสะสม พระองค์ประสงค์ให้เราเป็นพรให้แก่คนอื่น เห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณจะให้คน7คน8คนก็ได้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้แปลว่า7คนหรือ8คนแปลว่า
มีมาก
ให้ใครมากเท่าไหร่ก็ได้กี่คนก็ได้มีก็แจกจ่ายเข้าไปให้เข้าไป เห็นไหมพระเยซูคริสต์ถึงพูดกับเศรษฐีคนนั้นไง เจ้าจงยังขาดอยู่สิ่งหนึ่ง
อืม
นะ
ไปขายของ
จงไปขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้วแจกให้กับคนยากจนแล้วตามเรามา เห็นไหมนี่คือความหมาย พี่ต้องบอกว่า บริบทสำคัญจริงๆนะคือแมทธิวมาระโกลูกายอคุณต้องแตกฉานให้ได้เลยแล้วคุณจะเข้าใจพระคัมภีร์บทอื่นๆได้ง่ายขึ้นเห็นไหมสรุปข้อ1กับข้อ2คือชีวิตของคนที่เป็นคริสเตียน
นี่แหละบทนี้แหละที่พยายาม
หรือชีวิตของคนที่ประพฤติ แบบคนมีพระเจ้าหรือคนที่ มีชีวิตที่ประพฤติแบบคนที่มีผลพระวิญญาณนั่นเอง เห็นไหมคืออะไร คือทำอะไรก็ตามทำด้วยใจกว้างขวาง นะ แล้วก็ทำอะไรก็ตามอย่ากำหนดเลือกคนทำไม่ใช่7คนหรือ8คนมากกว่านั้นก็ได้ ไม่ใช่ทำแค่7คนคนที่8ฉันไม่ทำไม่ใช่ คนที่9ฉันไม่ทำฉันเลือกแค่7คนไม่ใช่ ใครก็ได้ทำกับเขาทุกคน นะโดยเดี๋ยวรู้ว่าทำยังไงนะแต่ต้องเป็นการกระทำโดยที่ทำด้วยมือขวาและมือซ้ายไม่ถ่วงคือทำด้วยไม่มีเงื่อนไข นะสรุปแล้วนี่ก็คือเป็นการกระทำหรือดำเนินชีวิตของคนที่มีเกิดผลพระวิญญาณนั่นเอง โอเคนะเอาละเชิญอ่านข้อ3
ถ้าบรรดาเมฆมีฝนอยู่เต็มมันก็จะเทหมดลงมาบนแผ่นดินโลก
หยุดเห็นไหมพระองค์จึงเปรียบเทียบกับว่า ในแมทธิวพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงประทานฝนและแดดให้แก่คนชอบธรรมและคนอธรรมเท่าเทียมกัน พระองค์จึงยกตัวอย่างว่าดูธรรมชาติว่าเวลาฝนมันตกอ่ะมันมีเก็บฝนไหม มันมีเท่าไหร่ก็เทหมดเลย
ใช่ไม่มีกักไว้
เห็นไหมไม่มีการสะสม
มันเทจนหมด
เออไม่มีกักเลย
ไม่มีการสะสม
มันเทจนหมด
เห็นไหมมีเท่าไหร่ถ้าฝนตกเท่าไหร่มันเทจนหมดเลยจนกระทั่งหมดฝนแล้วมันก็หยุดเห็นไหม ไม่มีการเก็บไม่มีการสะสม แล้วให้เราดูว่า ผลต่อมาเป็นไงฝนมันเคยหมดไหม
มาก
มันเหมือนกับว่าเราเอาขนมปังใช่ไหม
โยนลง
โยนไปในน้ำใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวมันหมด
เดี๋ยวขนมปังหมด
เดี๋ยวขนมปังหมดแต่พระองค์บอกเดี๋ยวจะได้คืนมาพระองค์บอกดูพระองค์มีตัวอย่าง พระองค์ให้ฝนตกลงมาฝนเคยหมดไหม
อืม
แล้วพระองค์เก็บฝนไหมไม่เก็บเห็นไหมตกเท่าไหร่ตกให้หมดเลย แต่พระองค์เป็นตัวอย่างให้เราดูธรรมชาติว่านะยิ่งหวานก็ยิ่งเก็บเกี่ยว เห็นไหมถึงวันนี้กี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วกี่ล้านปีมาแล้วฝนไม่เคยหยุดตก ทั้งที่มันเทฝนลงมาจนกระทั่งท้องฟ้าโล่งใสเลยเดี๋ยวมันก็ก่อตัวเป็นเมฆเป็นฝนขึ้นมาอีก เห็นไหม และถ้าต้นไม้ ล้มลงทางใต้หรือทางเหนือมันล้มลงตรงไหนมันก็นอนอยู่ตรงนั้น เห็นไหม ก็ยกตัวอย่างต้นไม้ เห็นไหม นะ เป็นตัวอย่าง ไม่ว่าต้นไม้ที่ไหนก็ตามล้มลง มันก็อยู่ที่มันตรงนั้นแหละ นะยกตัวอย่างล้มลงอ่ะใครจะคิดว่าข้อนี้จะเพิ่มเติมอะไรไหม ยกตัวอย่างต้นไม้อ่ะและถ้าต้นไม้ล้มลงทางใต้หรือทางเหนือมันล้มลงตรงไหนมันก็นอนอยู่ตรงนั้น
ล้มลงคือตาย แต่
นะ
คือ
ไม้ใช้ประโยชน์ได้ ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
มั่นคงไงคะ
ล้มนะ
มั่นคงแล้วถาวรนิรันดร์
ไม่เป็นไรแปลได้ตรงนี้แปลได้ช่วยตีความได้ว่ามันควรจะแปลว่าอะไร
มั่นคงถาวรนิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ต้นไม้ล้มลง อยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ คนบริเวณนั้นได้ใช้ประโยชน์ แต่ไม้ล้มอ่ะ มันไม่มีชีวิต
อืม
ไม้ล้มเขาเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ทำบ้าน เป็นสมบัติ
อ่ะได้ความหมายอะไร เมฆมีอยู่เต็มมันก็เทหมด
การดำรงชีวิต
นะและต้นไม้ล้มลงทางใต้หรือทางเหนือ มันล้มลงตรงไหนมันก็นอนอยู่ตรงนั้น
ว่ามันเป็นหลักของมัน มันเกิดตรงไหนก็ยังอยู่ตรงนั้น
ธรรมชาติ
มันไม่ได้ไปไหน
ขนาดมันตายมันยังตาย
นะ คุ
เกิดที่ไหนมัน
ที่เดิม
ณกบยกตัวอย่างว่าต้นไม้เนี่ยมันเกิดตรงนั้นมันล้มลงอยู่นั้นมันไม่ได้ไปไหนไม่ได้สูญหายไปไหน
ก็อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้หายไปไหนเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราต่อข้ออื่นมาโอเคนะเอาละ ข้อ4
ผู้ใดมัวสังเกตลมก็จะไม่หว่านพืช และผู้ที่มองเมฆก็จะไม่เกี่ยวข้าว
เอาละ ตรงนี้ผมได้ยกตัวอย่างคนที่ไม่แสดงความประพฤติ แบบพระเยซูคริสต์ออกมา มัวแต่คอยจังหวะคอยโอกาส เห็นไหม
ฮ่า
นะกำลังพูดถึงว่า
มัวแต่สังเกตลม มัวแต่จับจับจ้องจ้อง
จะปลูกพืชจะทิ้งมีแต่จดจดจ้องจ้องมีแต่ว่า
แต่ทำก็ไม่ทำ
ทำมีแต่พูดว่าจะทำจะทำ
มีแต่พูดไม่ทำ
นะไม่เห็นลงมือสักทีหนึ่งเห็นนะนี่คือความหมายนะ และผู้ที่มองเมฆก็จะไม่เกี่ยวข้าว เห็นไหมมองเมฆพงแบบว่าอะไร เดี๋ยวนี้บัดนี้ไม่ใช่คอยมีโอกาสอย่าทิ้งโอกาสหรือ ทิ้งโอกาสที่จะกระทำหรือกระประพฤติแบบคนมีปัญญา โอเคนะให้ทำเลย กระดูกมีขึ้นในมดลูกของหญิงที่มีครรภ์อย่างไรฉันใดเจ้าก็ไม่ทราบถึงกิจการของพระเจ้าผู้ทรงกระทำสิ่งสารพัดฉันนั้น อันนี้ไม่ต้องแปลตรงๆเลย นะเพราะว่า ปัญญาของพระเจ้านะยิ่งใหญ่กว่าเราเยอะ นะตรงนี้ได้สรุปมาว่าปัญญาของเราเนี่ยคิดแต่ว่าให้ขนมไปขนมปังไปแล้วมันก็หายแต่พระเจ้าบอกให้ไปแล้วเดี๋ยวจะมา
ได้คืนนี่คือปัญญาพระองค์
โอเคไหมพระเจ้าบอกว่าอะไรนะ เวลามีของอย่าสะสมของให้มีและให้แจกจ่ายเขาเป็นพรกับคนอื่นนะไอเรามีแต่คิดตรงข้ามกับพระเจ้าคิดแต่ว่าจะสะสมสะสมให้มีมากขึ้นมากขึ้นแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่แบบนั้น เห็นไหมโยมบางพีได้เยอะแยะเลย นะเขาหว่านมากเขาเก็บเกี่ยวมากเห็นไหมแต่คนที่เก็บไว้ ไม่มีอะไรงอกเงยเลยโอเคนะนี่คือพระเจ้า ข้อ6เชิญอ่าน
เวลาเช้าเจ้าจงหว่านพืชของเจ้า และพอเวลาเย็นก็อย่าหดมือของเจ้าเสีย เพราะเจ้าหาทราบไม่ว่ากาลไหนจะเจริญ กาลนี้หรือกาลนั้น หรือการทั้งสองจะเจริญดีเหมือนกัน
เห็นไหมอันนี้พงยกตัวอย่างต้นไม้ที่พูดหรือหว่านพืชหรือทำไร่ทำนามาพูดแต่ความหมายก็คืออันเดียวกันคือ นะไม่ใช่
อย่าไม่สังเกต
จดจดจ้องจ้อง
คอยหว่านตอนเช้าตอนเย็นไม่หว่าน
อย่าหดเลย
นะอย่าจะคิดว่าจะกำหนดจะหว่านเวลานั้นเวลานี้หว่านได้ทุกโอกาสหว่านได้ทุกเวลา นะแสดงสำแดงชีวิต พระคริสต์ได้ทุกเวลา นะนี่คือความหมายข้อ7
แสงสว่างเป็นที่ชื่นใจ และการที่นัยน์ตาเห็นดวงตะวันก็เป็นที่ชื่นบาน
เอาละทีนี้มาถึงข้อพระคัมภีร์ที่ไลน์เข้ามาแล้วนะเราก็จะเข้าใจว่าแสงสว่างเป็นที่ชื่นใจ แสงสว่างในที่นี้ก็คือการประพฤติ
ความรักความประพฤติ
เห็นไหมแสงสว่างในที่นี้คือการประพฤติ ของคนมีปัญญา นะแสงสว่างในที่นี้ก็คือชีวิตที่สำแดงพระคริสต์แสงสว่างในที่นี้ก็คือการสะท้อนพระสิริพระเจ้าออกมาหรือผลพระวิญญาณที่สำแดงออกมานั่นเองแสงสว่างให้คนเขาเห็น นะถึงยกบริบทเปรียบเทียบเยอะแยะหมดเลยและแสงสว่างอันเนี้ยเป็นแสงสว่างที่ประเภท ไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน
ว้าว
ใช่ไหม จึง มาสรุปตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ6มาให้เข้าใจครับว่าแสงสว่างในที่นี้เป็นลักษณะเหมือนกับเราโยนขนมปังในน้ำและอีกหลายวันจะได้ คือไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน เห็นไหม นั่นก็คือชีวิตใหม่ในพระคริสต์นั่นเองหรือการประพฤติแบบคนที่เกิดผลพระวิญญาณนั่นเองนะ พระองค์บอกว่าแสงสว่างเป็นที่ชื่นใจ ที่ชื่นใจในที่นี้กินความกว้างเลยชื่นใจทั้งคุณและชื่นใจทั้งคนได้รับด้วย นะและการที่ในตาเห็นดวงตะวันก็เป็นที่ชื่นบานขีดเส้นดวงตะวัน นะดวงตะวันคือพระเจ้า หรือพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นความสว่าง เราเป็นเหมือนตะเกียงที่จุดแล้วเราเป็นความสว่าง เห็นไหม ที่เป็น พระฉายของพระเจ้า โอเคนะ และในสุดีมีเยอะแยะพระองค์ทรงเป็นดวงอาทิตย์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนคนไหนก็ตาม ที่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์และเห็นในที่นี้หมายถึงตาไม่บอด เห็นในที่นี้หมายถึงกระทำตามเห็นในที่นี้หมายถึงพระคำพระองค์ดำรงอยู่กับท่านผู้นั้น นะถึงจะเรียกว่าในตาไม่บอดในตาได้เห็นซึ่งพูดแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ชีวิตเขาจะแสดงความสว่างออกมาสะท้อนพระสิริของดวงอาทิตย์ออกมาในชีวิตเขา นะจึงเป็นที่ชื่นบานแก่ตัวเขาและแก่ทุกคนที่เห็น ข้อ8
เออ ถ้าคนใดมีชีวิตอยู่ได้ตั้งหลายปี จงให้เขาเปรมปรีดิ์ในปีเดือนเหล่านั้น แต่ให้เขาระลึกถึงว่าวันมืดก็มีมาก บรรดาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นก็อนิจจัง
ก็ลงจบลงด้วยว่าเพราะฉะนั้น ให้ถอนหายใจ นะหรือให้ปลงหรือให้สรุปหรือให้เข้าใจว่า นะคนที่มีชีวิตอยู่ยืนนานเนี่ยนะ ก็เขามีความชื่นชมเป็นดีในวันเหล่านั้นนะ แต่ ต้องคิดเสมอและต้องระลึกอยู่เสมออย่าลืมว่า วันมืดก็มีมาก
อืม
โอเคนะ และให้รู้ว่าบรรดาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นอนิจจัง หมายถึงว่าคนไหนก็ตามที่มีชีวิตทางโลกนะ แต่ไม่ได้มีชีวิต ที่ประพฤติ อย่างคนเกิดผลพระวิญญาณเนี่ยนะคนเหล่านั้นหมายถึงว่าอย่าดีใจเลย นะไอ้ความชื่นบานยินดีของคุณเนี่ยที่ยังมีชีวิตยืนนานอยู่แล้วก็มีความสุขทางโลกนี้อยู่ยืนนานนะโอเคนะอย่าลืมนะ วันหน้าเนี่ยชีวิตหลังความตายเนี่ยระวังความมืด ไปนิรันดร์ เพราะอะไร และก็ชีวิตที่คุณดำรงอยู่นั้นน่ะ สิ่งที่คุณชื่นชมยินดีกับชีวิตที่คุณอาจจะพูดถึงความตระหนี่ก็ได้หรือการสะสมเงินนี่แหละการไม่โยนขนมปังลงในน้ำเนี่ยนะ เป็นสิ่งอนิจจัง โอเคนะก็จึงสรุปง่ายๆจากข้อเดียวที่คุณนันไลน์เข้ามา ในบทที่11ข้อ7นะพี่ถึงบอกว่าจะให้เข้าใจคำว่าแสงสว่างกระดวงตะวันเนี่ยนะให้แบบประเภทที่ว่า เข้าใจดีๆเลยก็ต้องไล่มาจาก ข้อ1โอเคนะเอาละ